โรงเรียนเจียรวนนท์อุทิศ 3 โรงเรียนคุณภาพ ตามนโยบาย 1 อำเภอ 1 โรงเรียนคุณภาพ ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาเลยเขต 2 ตั้งอยู่ที่บ้านห้วยไฮ ตำบลโนนป่าซาง อำเภอผาขาว จังหวัดเลย บนเนื้อที่ทั้งหมด 15 ไร่ 2 งาน 50 ตารางวา เปิดทำการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล 2 ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 บริหารงานโดย นายวุฒิชัยดานะ ตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา นางยุพาภูมิพาณิชย์ ตำแหน่งรองผู้อำนวยการสถานศึกษา ในปีการศึกษา 2567 มีครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 21 คน มีนักเรียนจำนวน 228 คน จากผลการวิเคราะห์หรือ SWOT พบว่าจุดแข็งของโรงเรียนคือ การมีครูและบุคลากรทางการศึกษา ครบทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ มีเจ้าหน้าที่ ICT พนักงานเลี้ยงไก่ไข่ ซึ่งแต่ละท่านมีความรู้ ความเชี่ยวชาญ และศักยภาพที่เหมาะสมกับงานในแต่ละด้าน ด้านโอกาสของโรงเรียน ได้รับการสนับสนุนด้วยดีเสมอมา จากบริษัทเครือเจริญโภคภัณฑ์ และบริษัท True Corporation จำกัด ในด้านงบประมาณและเทคโนโลยีเพื่อการศึกษา ที่ส่งเสริมและสนับสนุนการจัดการเรียนการสอนให้มีคุณภาพมากยิ่งขึ้น จากจุดแข็งและโอกาส กลายเป็น Best Practice ของโรงเรียนเจียรวนนท์อุทิศ 3 ดังนี้ 1. ผลจากการใช้สื่อเฮฮาภาษาสนุก และสื่อจากทรูปลูกปัญญา คลังความรู้ออนไลน์ คลังข้อสอบ และ Upskill ทำให้โรงเรียนได้รับรางวัลจนเป็นที่ประจักษ์ด้านวิชาการ ได้แก่ รางวัลระดับประเทศ โรงเรียนต้นแบบการจัดการเรียนการสอนภาษาไทย มีผลการสอบ RT ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 สูงกว่าระดับประเทศ คะแนนเต็ม 100 คะแนน จำนวน 9 คน รางวัลโรงเรียนคุณภาพมาตรฐาน กิจกรรมวิทยาศาสตร์ บ้านวิทยาศาสตร์น้อย ตามพระราชดำริสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ระดับชั้นประถมวัย และระดับชั้นประถมศึกษา รางวัลระดับเขตพื้นที่ ชนะเลิศ การเขียนตามคำบอกระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ชนะเลิศ การคัดลายมือภาษาไทย ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 คะแนนโอเน็ต ป.6 สูงขึ้นทุกรายวิชา 2. การใช้สื่อเทคโนโลยีดิจิทัลจาก True Corporation True Click Like SIS ในการจัดการเรียนการสอนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1-6 ส่งผลให้นักเรียนมีทักษะการใช้คอมพิวเตอร์ดีขึ้น นอกจากนี้ยังมีการบูรณาการการจัดการเรียนการสอนเข้ากับรายวิชาวิทยาการคำนวณหรือ coding ในการบังคับหุ่นยนต์ ส่งผลให้นักเรียนมีความรู้และประสบการณ์จนได้รับรางวัลระดับเหรียญทองชนะเลิศ การสร้างการ์ตูนแอนิเมชัน 2D ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้นในการแข่งขันงานศิลปหัตถกรรมนักเรียน 3. การฝึกทักษะการเป็นผู้ประกอบการที่ดี โรงเรียนจัดโครงการพัฒนาทักษะอาชีพ ต่อยอดโครงการเลี้ยงไก่ไข่เพื่ออาหารกลางวันนักเรียน เพื่อส่งเสริมให้นักเรียนสามารถนำความรู้ไปปรับประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน และตระหนักถึงการเป็นผู้ประกอบการที่ดีในอนาคตได้ เป้าหมายการพัฒนาของสถานศึกษาคือ การนำสถานศึกษาสู่ความเป็นเลิศ มุ่งเน้นให้นักเรียน เรียนดี มีความสุข โดยการบริหารงานที่มุ่งเน้นการมีส่วนร่วมของภาคีเครือข่าย ทั้งภายในและภายนอกสถานศึกษา ให้บรรลุเป้าหมายตามวิสัยทัศน์ของโรงเรียนที่ว่า มุ่งจัดการศึกษาให้ประชาชนในวัยเรียน ได้รับการศึกษาพื้นฐานอย่างทั่วถึง และมีคุณภาพ ผู้เรียนมีคุณธรรม จริยธรรม บริหารสถานศึกษาตามมาตรฐานการศึกษา จัดสภาพแวดล้อมเอื้อต่อการจัดการเรียนการสอน ควบคู่การพัฒนาครูสู่มืออาชีพ โดยชุมชนมีส่วนร่วมในการสืบสานเศรษฐกิจพอเพียง โรงเรียนเจียรวนนท์อุทิศ3 สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาเลยเขต 2 ขอขอบพระคุณทุกท่านค่ะ